สวัสดีครับผมมาพบกันนะครับลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับเมื่อกี้นี้ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเลขเด็ดเลขดังไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็เลยคอมเมนต์ไปเนาะว่าเอาสองเก้าเก้าสอง ห้าสอง ห้าศูนย์ประมาณนี้ก็แล้วกันถ้าจะมีถ้าจะมีเนาะถ้าจะมีเมื่อกี้ถ้าดูคลิปจากเมื่อกี้เนี่ยเราจับไพ่ขององค์แม่จิมิได้เป็นแปดสามเจ็ด แปดสามเจ็ดคือเมื่อปีที่แล้ว <laughs> มันจะออกไหมเนี่ย แล้วแปดสามรู้สึกจะดังนะรู้สึกมีคนให้แปดสามอยู่เนาะ แต่เราจับไพ่เมื่อกี้เนี่ยออกมาได้แปดสามเจ็ดเนี่ยตัวนี้แปด ตัวนี้แปดเนาะตัวนี้สามคทาอันนี้เจ็ดเหรียญนะครับเพราะนั้น โอ้ยมันจะออกตัวเดิมเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกตัวเดิมไหมนะครับก็เออ เอาไงดีล่ะไม่รู้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับว่าลัคนาไหนจะมีโชคลาภกันนะครับผมเดี๋ยวขอปิดในนี้นิดนึง อ่า ลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับผมในช่วงของช่วงของวันที่สิบหกมีนานี้นะครับอย่างที่บอกครับเราจะใช้หลักการของการดูโดยการใช้ดาวจันทร์เป็นการกระตุ้นนะครับว่าดาวจันทร์เนี่ยในวันที่สิบหกอย่างเงี้ยในวันที่สิบหก มีนานะครับดาวจันทร์ไปกระตุ้นเรือนอะไรอย่างเงี้ยเขาย้ายมาอยู่ในเรือนของราศีพฤษภเพราะฉะนั้นเขาก็มากระตุ้นที่ตรงพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้จันทร์ไปกระตุ้นตัวตนุที่คนลัคนาพฤษภแล้วก็ไปกระตุ้นวินาศของคนลัคนาอะไรครับลัคนาเมถุนนะครับไปกระตุ้นลาภะทีนี้ถ้าเรา นำจันทร์เนี่ยมาเป็นตัวอธิบายว่าในวันนั้นในวันที่สิบหกนั้นมีการกระตุ้นเราก็จะอธิบายด้วยดาวจันทร์และก็ดาวอื่นเช่น ดาวในช่วงนี้ดาวอะไรที่มันมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภก็เช่นดาวเกต ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดดาวหกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดาวแปดอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ การพนันเนาะสายดาร์กสายมูอะไรประมาณนี้มันก็จะมีอยู่ประมาณสามตัวนี้แหละนะครับที่เราจะเอามาใช้ร่วมด้วยนะอย่างคนลัคนาพฤษภเองเราบอกว่าวันทั้งวันวันนั้นวันนั้นดาวจันทร์ไปกระตุ้นตัวเราไปกระตุ้นตัวเราแต่ไปมีมฤตยูอยู่ด้วยนะครับแล้วช่วงนั้นมีเกตอยู่ด้วย เกตอยู่ในเรือนของลาภะลาผลมีหกที่เป็นมหาเออเป็นอุจจาวิราชถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นหกอุจจาวิราชนะครับอุจจาวิราชที่อยู่ในเรือนของเอ่อ วันที่เก้ามีนาจนถึงประมาณสองเมษายนอยู่ในเรือนของราศีกุมนะครับเพราะนั้นถือว่าเป็นหกอุจจาวิราชถือว่าดีเพราะนั้นถือว่าคนลัคนา อืมพฤษภเองมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภ นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเพราะว่าจันทร์กระตุ้นตัวเองแล้วอาจจะโยกเข้าไปหาเกตในสหัชชะที่ไอ้เกตในลาภะลาภผลเนาะปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมีหนึ่งมีแปดมีการเปลี่ยนแปลงแต่วันนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายคนลัคนาเมถุนวันนั้นเนี่ยจันทร์ไปกระตุ้นวินาศละเนาะไปกระตุ้นวินาศเราแล้วก็อาจจะไปกระตุ้นเรื่องของกรรมะการงานอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานมีเรื่องของต้องทำนู่นทำนี่เอ๊ะวันนั้นวันที่สิบหกเนี่ยมันตรงกับวันเสาร์ใช่ไหมอาจจะมีการเดินทางไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ต่างๆนานาสุขอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญเนาะแต่นี้วันนั้นอ่ะมันไปกระตุ้นวินาศก็อาจจะวินาศนะครับอาจจะมีการเดินทางไกลไปนู่นไปนี่ก็ได้ก็ถามว่าจะสมหวังไหมก็อาจจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นอกจากไปซื้อพวกลอตเตอรี่ที่ไกลๆเวลามันจะออกอะไรเงี้ยเวลาสมมติว่าเราทั้งวันใช่ป่ะเราต้องเดินทางอ่ะแวะตรงนู้นตรงนี้ที่แบบไกลบ้านเงี้ยเราไปซื้อประมาณเนี้ยคนลัคนากรกฎเองเนี่ยดาวจันทร์กระตุ้นลาภะลาผลเลยเนาะดาวเกตอ่ะอยู่ในสุภะดีดาวแปดอยู่ในสุภะเนาะการพนันได้อยู่เนาะแต่อาจจะเปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมาโอ้ยเลขอะไรดีวะอะไรเงี้ยแล้วศุกร์ดันตกมรณะเพราะนั้น มีลาภะก็จริงเนาะแต่ดูดูหกเจ็ดแปดไอ้ดูหกเจ็ดสามในมรณะด้วยก็แล้วกันนะครับก็อาจจะแบบว่า เอ้ย จะได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าวันนั้นนะถามว่ามันก็มีเกณฑ์ได้นะเพราะว่า จันทร์กระตุ้นลาภะเรานะครับแต่ช่วงช่วงทั้งช่วงนั้นอาจจะแบบว่าการเงินไม่ค่อยดีเออนะตีความแบบนั้นก็ได้นะครับตีความแบบนั้นก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตีความแบบนั้นปุ๊บเนี่ยเราอาจจะตีความเข้าข้างตัวเองเนาะเอ๊ะแต่วันเสาร์ที่ เนี่ยดาวศุกร์ตกไหนเออดาวศุกร์ตกอริด้วยวะ <laughs> ในระหว่างดาวศุกร์ตกอริอ่ะโอเคช่างมันแล้วกัน <laughs> เนาะเขาบอกไม่เป็นไรเราต้องมีความหวังต่อไปเนาะเขาบอกลัคนาราศีนี้จะต้องมีโชคลาภเราก็เลยต้องซื้อต่อไปลัคนาอะไรเอ่ยสิงห์วันนั้นเนาะดาวจันทร์ไปตกกัมมะการกระทำนะครับการกระทำดาวศุกร์เองคุณอยู่ในเรือนของ ปัตตานิเนาะปัตตานิคู่ครองและหุ้นส่วนเพราะนั้นให้คู่ครองหุ้นและหุ้นส่วนได้ไหมอ่าน่าจะได้เนาะคนลัคนา กันวันนั้นดาวจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญนะครับเกตเป็นปุ๊บปั๊บทันทีทันใดแต่หกเป็นอริโอ้ก็อาจจะได้นะแต่อาจจะได้แบบกว่าจะได้มากว่าจะได้ซื้อกว่าจะได้เลขนี้อะไรแบบเนี้ยนะครับคนลัคนาตุลเนาะจันทร์ตกมรณะเนาะอืมเกตก็ตกอริเนาะแปดก็อริเนาะเออหกก็ปุตตะนะกว่าจะได้มาอืมก็อาจจะไม่ได้นะครับลัคนาตุลก็เล่นน้อยๆหน่อยละกันลัคนาพิจิก พิจิกเองนั้นจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของตันเอ่อปัตตานีละไปกระตุ้นคู่ครองและหุ้นส่วนอ่าไปฝากคนเขาซื้อได้ไหมแล้วก็เกตไปอยู่ในเรือนปุตตะเนาะราหูเกตไปปุตตะบริวารอ่าหกไปพันธุขนขวายหาเงินอ่าอย่างเงี้ยก็ถ้าขนขวายหาเงิน ตัวเลขอะไรพวกเนี้ยอาจจะลองไปให้คนอื่นเขาแบบว่าเฮ้ยไปลอกกันบ้านเขาเนาะคนลัคนา ธนูจันทร์ไปตกอริอ่าตกอริเลยวันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องกรรมเก่ามีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆนานาที่แบบเราไม่คิดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันเสาร์เนาะเสร็จแล้วไอเกตนี่มันไปอยู่ในเรือนของ อ่าพันธุนะครับราหูก็พันธุก็วุ่นวายเรื่องที่บ้านแต่หกเป็นสหัชชะอ่าเงินมาจากสหัชชะแต่ทีนี้หกเจ็ดสามเนี่ยอยู่ร่วมกันสหัชชะระวังจะเสียเงินให้กับเพื่อนเนาะ อืมลองเสียเงินให้กับเพื่อนนะมันอย่าเพิ่งฝากเพื่อนซื้อเนาะซื้อเองอ่ะซื้อเองเพราะว่าหกเจ็ดสามไปอยู่สหัชชะไงเสียเงินให้กับเพื่อนเสียเงินให้สิ่งแวดล้อมคนลัคนามังกรเองจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารให้บริวารจัดการดีไหมเออลองถามลูกถามหมาที่บ้านสิ <laughs> ว่าวันนี้เลขอะไรอ่าเนาะเพราะว่าอ่าหกเป็นกระดุมพระได้แปดเก้าเป็นสาชะเนี่ยต้องถามเพื่อนแล้วก็เป็นเพื่อนแปดแปดเพราะว่าแปดนี่มันแปดเกตนี่มันแบบว่าเพื่อนมีบุญเนาะหมาพูดได้ <laughs> มังกรเดมเซลไงอืม แม่มังกรเดมเซลดูยังใช่ป่ะใช้เดมเซลวะ <laughs> เนาะเขาให้สิบเต็มสิบ Netflix อ่าเนาะอืมมังกรแบบว่าเอาเจ้าสาวโยนเข้าไปเลยถูกในในหลุมใช่ป่ะแล้วนาง <laughs> เจ้าสาวก็คนนี้หนีออกมาได้อ่าประมาณนี้เนาะเพราะนั้นก็ก็เลยบอกว่าเนี่ยจันทร์มันกระตุ้นปุตตะใช่ให้ลูกให้หมาที่บ้านเนี่ยจับไพ่ให้เออจับเลขให้เนาะประมาณนี้คนลัคนาเชื่อบอกว่าคนลัคนากุมเนาะจันทร์อยู่ในเรือนของพันธุโอ้โห เลขที่บ้านเลยแล้วกันสองศูนย์สองบ้านบ้านมีเลขอะไรบ้างตื่นตื่นมาเจอเลขหน้าบ้านเลขบ้านอ่ะซื้อไปเลยเนาะหกทับตัวเองอยู่เกตเป็นกระดุมพระได้แต่อาจจะได้ไม่เยอะเท่าเนาะเพราะว่าหกเนี่ยทับตัวเองจริงแต่เจ็ดสามก็เยอะค่าใช้จ่ายก็เยอะอยู่นะคนลัคนามีนนะครับอ่าสองอยู่สาชะต้องเพื่อนแล้วล่ะเนาะเก้าเกตขอความช่วยเหลือแปดแปลกๆนะครับหกตกวินาศอ่าเพราะนั้นก็ ซื้อได้แหละไม่มีปัญหาหรอกได้อยู่นะแต่เพียงแต่ว่าหกในช่วงนี้อาจจะแบบมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะเงินชักหน้าไม่ถึงหลังนะแต่ในวันนั้นอาจจะเป็นไปอยู่ในเรือนของเพื่อนนะลองฝากเพื่อนซื้ออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คนลัคนาเมษนะจันทร์ไปอยู่ในกระดุมพระโอการเงินแต่เกตกับราหูนี่ไปอยู่ในเรือนวินาศแต่ศุกร์ยังเป็นลาภะเออมันก็น่าจะได้อยู่เนาะประมาณนี้นะครับนี่คือในวันนั้นทีนี้พอเวลาออกล่ะเรามาดูช่วงของ สิบห้าจุดศูนย์เก้า จนถึงประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า เวลาที่เขาออกเนาะวันทั้งวันของคนลัคนาพฤษภนั้นอยู่ในเรือนตนุเวลาออกกลับเป็นมรณะ <laughs> วันทั้งวันของคนลัคนาเมถุนตกวินาศเวลาออกมรณเอ่อเวลาออกไปตกอยู่ในเรือนปุตตะแสดงว่าไปวินาศที่ปุตตะบริวารเนาะประมาณนั้นหรือว่าอาจจะมีเรื่องเดินทางไกลในช่วงของสิบสามเอ่อสิบห้านาฬิกาประมาณนี้หรือว่ามีเรื่องอะไรไม่ดีเกี่ยวกับลูกหลานบริวารเราในช่วงนี้นะครับคนลัคนากรกฎลาภะลาภผลทั้งวันวันทั้งวันได้ลาภแน่นอนเวลาออกไปที่พันธุอ่าไปที่สิ่งที่เราขวนขวายได้ไหมไปสิ่งที่แบบฉันขวนขวายว่าฉันจะถูกหวยฉันก็จะถูกอ่าเนาะฉันก็ถูกจริงหรือวันทั้งวันฉันได้ลาภะวันนั้นฉันอยู่พันธุแปลว่าฉันอยู่บ้านฉันจะไม่ไปไหนอืมฉันจะขอตัวเลขไว้ที่บ้านอ่าเนาะประมาณนั้นวันทั้งวันของคนลัคนาสิงห์อยู่ที่การกระทำเวลาออกไปอยู่สาชะอ่าแสดงว่าการกระทำทำลาภผลทำทำทำทั้งวันเวลาที่ออกนั่นไปอยู่ในเรือนของเพื่อนก็แสดงว่ามันไปได้ที่เพื่อนอืมเนาะเพราะนั้นการกระทำที่สอดคล้องกับเพื่อนอาจจะนำมาซึ่งลาภผลได้ไหมวันทั้งวันของคนลัคนากันอยู่ที่เรือนของ สุภะใช่ไหมความสุขความเจริญเวลาออกออกกันดุมพระโอ้ยจบละ <laughs> เข้าใจปะวันทั้งวันของคนลัคนากันอยู่ที่เรือนสุภะความสุขความเจริญเวลาออกมันมาเข้าที่กระดุมพระการเงินโอ้มีเกณฑ์จะได้เว้ยวันทั้งวันของคนลัคนาตุลอยู่ที่มรณะเวลาออกทับตัวเองเลย <laughs> ชิบหายอะครับ ชิบหายเลยนะครับอืมเนาะวันทั้งวันมันตกอยู่ในเรือนของมรณะไงไม่ป่วยเวลาออกโอ้ยกุมหัว <laughs> ป่วยซะงั้นอ่าเนาะป่วยเพราะว่าคิดมากป่วยเพราะว่าเลขไม่ถูกกูเซ็งอะไรอย่างเงี้ยอืมนะประมาณนั้นซื้อน้อยๆหน่อยก็แล้วกันคนลัคนากลุ่มวันทั้งวันของคนลัคนาราศีพิจิกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเวลาออกตกวินาศอ่าตอนแรกบอกไปให้คู่ครองหุ้นส่วนซื้อเวลาออกวินาศ <laughs> อย่างนั้นไม่ต้องฝากมันละ เนาะวันทั้งวันของคนลัคนาธนูอยู่ที่เรือนอริโอ้ยอุปสรรคมันโคตรเยอะเลยเวลาออกตกลาภะเว้ยอ้าวแปลว่า วันทั้งวันแบบว่าอุปสรรคเยอะใช่ป่ะ พอออกพอเวลาออกปุ๊บเฮ้ยไอ้อุปสรรคที่เราจัดการเนี่ยมันนำมาซึ่งลาภะแปลความอย่างนี้ก็ได้นะหรือจะแปลความอีกอย่างหนึ่งก็คือวันทั้งวันตกอริแล้วเวลาออกก็เสือกตกอยู่ในลาภะกูก็ไม่ได้อืมเหมือนเดิม <laughs> จะแปลแบบติดเข้าข้างตัวเองหรือจะแปลแบบไม่เข้าข้างตัวเองก็แล้วแต่นะวันทั้งวันของคนลัคนามังกรตกอยู่ในเรือนปุตตะบอกแล้วให้หมาแมวจับไพ่ให้เวลาออกตกกัมมะนี่ไง นี่ไงอืมเนาะ แปลว่าวันทั้งวันอ่ะเราก็วุ่นวายกับเรื่องของบริวารนู่นนี่นั่นแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วอ่ะมันมีเรื่องที่จะต้องไปจัดการกับเขาประมาณนั้นวันทั้งวันเราตกลงจะถูกไหมเอ่อจะถูกไหมก็อาจจะเป็นปุตตะนำมาซึ่งการกระทำเนาะประมาณนั้นวันทั้งวันของคนลัคนากุมตกอยู่ในเรือนพันธุขวนขวายเนาะอยู่บ้านอยู่บ้านทั้งวันเลยเวลาออกปุ๊บสุภะอ้าวอ่าเนาะกรี๊ดเลยใช่ป่ะวันทั้งวันเราขวนขวายหาไงแต่เวลาออกได้มาเป็นสุภะแปลว่าสิ่งที่เราขวนขวายหามันได้มา เนาะถ้าเป็นกรกฎบอกว่าวันทั้งวันเนี่ยอยู่ในเรือนของลาภะใช่ป่ะลาภผลแต่เวลาออกได้ในสิ่งที่อยู่ในพันธุมันไปอยู่ที่บ้านอืมมันคนละมันก็จะตีความคนละคนละแบบกันเนาะวันทั้งวันของคนลัคนากุมอยู่ที่สุภะเอ่ออยู่ที่พันธุอยู่ที่บ้านฉันนอนอยู่ที่บ้านใช่ป่ะแต่เวลาออก อ่ะ
มันได้เป็นศุภะหรือว่า
ทั้งวันฉันขวนขวายฉันทำงานทั้งวันเลยอ่ะฉันทำงานทั้งวันเลยอ่ะเพื่อที่จะได้มาแล้วมันก็ได้มาจริงๆฉันหาตัวเลขทั้งวันเลยแล้วมันได้มาจริงๆกับคนลัคนากรกฎมันจะตีความนี่จะแสดงให้มันดูว่าตีความแตกต่างวันทั้งวันของคนกรกฎฉันได้ลาภอยู่แล้วแหละแต่ลาภมันจะมาตรงไหนเท่านั้นแหละอืมเนาะวันทั้งวันของคนลัคนาราศีมีนตกอยู่ในเรือนของสัจจะเพื่อนเนาะเวลาออกตกมรณะโอ้ย <laughs> ตกลงที่บอกว่าให้ไป ให้เพื่อนซื้อ ไม่ต้องมาซื้อเองอืมอย่าไปพึ่งเพื่อนเพื่อนไม่มีความหมายอะไรตอนนี้เนาะพึ่งตัวพึ่งพาตัวเองเพราะว่าเวลาออกดันไปตกมรณะเนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะตีความว่าวันทั้งวันเนี่ยฉันก็วุ่นวายกับคนรอบข้างเวลาออกเอาไอ้คนรอบข้างที่ฉันวุ่นวายด้วยมันป่วยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันไม่อยู่มันไปไหนของมันก็ไม่รู้ฉันเลยไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันนะจะตีความแบบไม่ได้วันทั้งวันของคนลัคนาเมษอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินเวลาออกออกปัตตานีเออ ก็มีสิทธิ์ได้นะ ได้แล้ววะ เนาะคือวันทั้งวันมันก็คุยมันก็ คิดมันก็หาหวยยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขพอพอออกมาปุ๊บอ้าวมันไปอยู่ที่ปัตตานีของเขาก็แปลว่าคู่ครองและหุ้นส่วนก็ไปอยู่ที่ในเรื่องของที่เขาไปจ่ายไปไปซื้อมากับหุ้นส่วนเขาอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ หลักเกณฑ์ตามแบบของ ดาวจรแล้วก็การเป็นนวางทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจับไพ่ไพ่เนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะไพ่มันออกมายังไงมันสื่อสารยังไงบางทีเราจับไพ่ผมจับไพ่ของแม่จิมมี่ให้เนี่ยชุดเนี้ยก็ให้ดูว่าเออลัคนาไหนจะได้เลขไหนนะอะไรประมาณเนี้ยอ่ะอย่างเช่นลัคนา พฤษภเนาะเขาตกอยู่ในเรือนของตนุใช่ไหมครับตนุแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของอลิใช่ไหมครับอ่าอ่าอ่า ใช่ตนุนะวันทั้งวันอยู่ตนุแล้วไปตกอยู่ในเรือนของอลิเนาะเราได้เลขสี่มานะครับสี่เหรียญนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าจะซื้อเลขสี่อะไรนะครับคนลัคนาพฤษภนะได้เลขห้าห้าเหรียญมาคนลัคนากรกฎได้ชาลีออตนะเลขเจ็ดมาเลยจะซื้อเจ็ดสามดีกว่า คนลัคนาสิงห์ได้เป็นสิบสามนะ เวนเจอร์ สคาเวนเจอร์นะครับผม พวกกินศพอะไรประมาณเนี้ย คนลัคนากันได้มืดตื้อเลยเนาะ คนลัคนาตุลได้เป็นเก้าถ้วยเนาะ พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเลขเก้าป่ะ เออ คนลัคนา พิจิกได้หนึ่งหก The Tower ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเนาะ คนลัคนาธนูได้เป็นหนึ่งครึ่ง หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เนาะ ประมาณนี้ นะครับ คนลัคนามังกรได้เป็นควีน อ่า สิบเหรียญ สิบเหรียญ เลขศูนย์มาเหรอ เลขหนึ่งมาเหรอ คนลัคนากุมได้เจ็ดถ้วยนะครับ ทางเลือกมากมาย มะกอกสามตะกร้า คนลัคนามีนได้เป็น คิงเหรียญ และคนลัคนาเมษได้เป็น เดอะมูน หนึ่งแปด เออ ลองดูแล้วกันว่าเลขไหนที่คุณชอบ อาจจะ บางทีก็อาจจะไม่ใช่เลขพวกนี้เนาะ <laughs> แต่อย่าออกเลขนี้ก็แล้วกัน <laughs> แปดเจ็ดสาม ปีที่แล้วก็ออกแปดเจ็ดสาม เรียกว่าออกแปดเจ็ดสามอีก โอ้ยหรือจะซื้อเจ็ดสาม โอ้ยเจ็ดสามไม่ดีซื้อเจ็ดสองดีไหม เจ็ดสองก็สวยเนาะ เพิ่งคิดขึ้นมาได้ เออ เจ็ดสองเนี่ย เจ็ดสองก็สวยเนาะ สวยปะ สวยปะ <laughs> เนาะ เขียนไว้ตรงเนี้ย เจ็ดสองสวยไหม เอาติดป่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องเขียนตรงนี้ เนี่ย เขียนเจ็ดสองอย่างเงี้ย สวยปะ เจ็ดสองเก้า ชอบจังเลย อืม ไม่รู้ ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ขอให้มีโชคลาภกัน สวัสดีครับ